ลูกนี้สวยมากหมายเลขสี่ดูแคล่วคล่องว่องไว <laughs> อายุน่าจะน้อยแต่ว่าเร็วไปหน่อยครับลูกนี้เหยียบฟุตบอลล้มไปเองเสียดาย กะว่าจะหลบพี่วิโรจน์สุขใจซะหน่อยอดีตทีมชาตินะหลบไปได้ในหมายเลขสิบแปด <laughs> เทิดเกียรติได้บอล นายกหม่อมจ่ายให้ กับพี่แจ้พี่แจ้ต่อให้กับอดีต ทหารอากาศนี่ เจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะเนี่ยหมายเลขสิบที่วิ่งจี๊ดเมื่อกี้ตัวเล็ก โอ้โห โดนฟาวจะยังไง จุดจุดหรือใน นอกหรือใน <laughs> นอกหรือในไม่รู้แต่กรรมการชี้ว่าเป็นจุดโทษ อาจารย์เกษมพลอยศิลาปีกซ้าย จุฬา เป็นผู้ ถือลูกฟุตบอลมา เจ็ดสิบสี่ปีครับ น่าจะยิงเอง โอ้โห ยิงเข้าด้วยเล่นทางครับเบาๆด้วยเท้าขวา แล้วก็หมดเวลาพอดีอีกแล้วถ้อยทีถ้อยอาศัย นะครับถ้อยทีถ้อยอาศัย ครับ ทุกท่านขอเชิญที่กลางสนาม เดี๋ยวทีม พวกเราก็รับผิดชอบกันด้วยในเรื่องของการ รักษาความสะอาด ขอบคุณมากครับน้อง
ก็ขอกราบขอบคุณครับทั้งสองทีม เล่นกันด้วยสปิริตนักกีฬาโดยแท้จริงครับก็สรุปว่าทีมอาวุโส ทีมชาติไทยครับเอาชนะทีม วี ไอ พี อุบลราชธานีด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมครับ โอ้โห สม คำล่ำลือจริงๆครับถ้าพี่สุรัตน์พูดเลยครับคำนี้ ดีกรีทีมชาติทั้งสอง ทั้ง เกือบหมดทั้งทีมครับ